สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เนสประกายเพชรอุมากร มิสแกรนด์น่านปี 2024 ค่ะ
ครับ ในส่วนของการได้รับเกียรติในส่วนของขุนช้างขุนแผนอันนี้ได้รับบทเป็นอะไรไงครับ
วันนี้ได้รับบทนะคะ เนสได้รับบทเป็นสร้อยฟ้าค่ะ เป็นลูกสาวของเจ้าเชียงอินนะคะ เจ้าเมืองเชียงใหม่นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นสาวเหนือ เป็นสาวเหนือ และเนสก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่แบบได้เกียรติมาร่วมแสดงด้วยนะคะ ขุนช้างขุนแผนนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อพงศักดิ์ สวนศรีแล้วก็พี่สายหัตถชนกด้วยนะคะ ที่เห็นศักยภาพในตัวน้องเนสนะคะ ให้น้องเนสได้มาร่วมแสดง แล้วก็ได้รับบทบาทดีๆแบบนี้นะคะ
แล้วจริงๆเป็นไงการเดินทางมาเป็นยังไงบ้างวันนี้
โอ้โห นี่หนูเกือบจะไม่ทันแล้วนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มานะคะ วันนี้ก็ เต็มที่ค่ะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเนสนะคะ แน่นอนเต็มที่ค่ะ
อุปสรรคยังไงบ้างวันนี้ที่การเดินทาง
โอ้โห เนสเดินทางมาจากต่างจังหวัดค่ะ แล้วบังเอิญไปเจอรถของเนสนะคะมีปัญหานิดหน่อยนะคะเหยียบไม่ขึ้นค่ะ เราก็กังวลว่าเอ๊ะจะมาทันหรือเปล่านะ แต่ว่าเนสก็ได้โทรแจ้งกับผู้ใหญ่แล้วค่ะว่าแบบอาจจะมาช้า late ๆหน่อยนะคะ แต่ก็มาอย่างปลอดภัยค่ะ
แต่งตัวในรถเลย
แต่งตัวในรถเลย เรียกได้ว่าแต่งหน้าแต่งตัวก็คือใส่ชุดก็คือใส่ในห้างนี้นะคะดีโอเนี่ยค่ะ
เฮ้ย อ๋อเหรอฮะแล้วเป็นยังไงบ้างครับแล้ววันนี้แบบเรียกได้ว่าแบบแถลงข่าวแล้วเดี๋ยววันจริงจะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ให้เราดูบ้าง
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะสำหรับแฟนๆคลับนะคะลิเกนะคะ ใครที่ต้องการอยากจะดูลิเกนะคะในเรื่องของขุนช้างขุนแผนนะคะ ก็สามารถจองบัตรที่ Ticket Major นะคะทุกคน แล้วก็ฝากติดตามผลงานของเนสไว้ด้วย และก็อันนี้ก็คือครั้งแรกของเนสด้วยค่ะ ที่ได้มาแสดงที่ศาลาเฉลิมกรุงรู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ
ตื่นเต้นมากขนาดไหนเนี่ย
มากมากเพราะว่ามันจะเป็นลิเกเล่นอยู่ในโรงละครปกติเนสจะแสดงอยู่ตามวัดงานวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเรามาเล่นอยู่ในโรงละครเลยที่เขาแบบแสดงโขนกันเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาไม่ได้มีไลฟ์สดด้วยนะคะ อันนี้ก็คือแบบ ต้องมาที่นี่เท่านั้นก็คือต้องซื้อบัตรเข้าชมเท่านั้นนะคะเนี่ยก็ฝากไว้
รอบเดียวเวลาเดียวด้วยใช่ไหม
รอบเดียวเวลาเดียวเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะคะนี่ก็อยากจะให้แม่แม่พี่พี่แฟนคลับนะที่ชื่นชอบลิเกนะคะ อยากให้สนับสนุนแล้วก็ support นะคะ อาชีพลิเก และเรามาลุ้นกันว่าเรื่องขุนช้างขุนแผนปี 2024 นี้จะเป็นไปมายังไงนะคะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วย เคยเห็นแต่ในละครใช่ไหมคะในทีวีนะคะ ยังไม่เคยเห็นในรูปแบบของลิเก ถ้างั้นฝากแม่แม่พี่ๆนะคะ ถ้าใครอยากชมในรูปแบบของเวอร์ชันลิเกนะก็สามารถจองบัตรเข้าชมได้เลยนะคะ ที่ศาลาเฉลิมกรุงนะคะ
แล้วนี่คือเนทซ้อมอะไรกันเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมหรือไง
เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวมีนัดซ้อมใหญ่กันอีกนะคะ ใกล้ๆวันที่จะแสดงค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือแจกบทแจกอะไรให้เราได้แบบไปท่องกลท่องอะไรให้มันคล่องค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ผิดพลาดในการแสดง
แล้วเนทมีเวลาเหรอครับเนี่ยดูเหมือนภารกิจน่าจะแน่น
มีค่ะ มีค่ะก็จะหา
ต้องดูแลกองด้วยใช่ไหมต้องดูแลกองประกวดด้วยกองประกวดด้วยใช่ไหม
ก่อน อ๋อ ก็จะแบ่งส่วนใหญ่ก็คือจะแบ่งเวลาตอนนี้ก็คือรอทาง PD เขาแจ้งมาว่าเอ้ยมีภารกิจยังไงยังไงเขาก็จะโทรแจ้งนี้แล้วนี้ก็จะชาร์จทันทีค่ะ
นอกจากบทบาทของพี่เล็กลิเกแล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมแล้วก็กองประกวดอีก มันมีอะไรไหม
ตอนนี้นะคะหลายๆคนก็ถามกันเข้ามาเยอะว่าน้องเนทโรดทูไหมเห็นว่าบริบทนั้นน่ะเป็นลูกทุ่งซึ่งมันเข้าทางเนทเนทก็เลยตอบเลยว่า ช่วงนี้ก็คือรับบทเป็นผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์น่านนะคะก็เลยต้องพักไว้ก่อนไว้เดี๋ยวเจอกันนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็มีผลงานหลากหลายเลยค่ะให้ได้ติดตามล่าสุดนี้เนทก็ไปร่วมแสดง MV เพลง แต่ว่าจะเปิดตัววันที่ 4 ตุลานี้นะคะของศิลปินอายจริงๆค่ะก็เนทก็ได้ เป็นครั้งแรกด้วยได้เป็นนางเอก MV ก็ฝากติดตามด้วยนะคะกับผลงานเพลงยังเฝ้ารอนะคะของอายจริงๆค่ะ
เรียกว่าช่วงต้นเดือนตุลานี้เราจะได้เห็นของ ผลงานเน็ต
ม
ทั้งสองอย่างเลย
ีไล่ๆกันเลยค่ะแล้วก็มีถ่ายแบบด้วยนะคะเป็นถ่ายแบบกับ Mister Global ค่ะจากไต้หวันก็เดี๋ยวรอชมแล้วกันเนาะ
มั่นใจนะว่าวิ่งทัน <laughs> ดูงานแน่นเหลือเกิน
ช่วงเดือนตุลานี่คือจะผลงานนี้ก็จะค่อนข้างจะปล่อยติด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 กันเลยค่ะไงก็ฝากแฟนคลับสนับสนุน support ตรงนี้ก็สามารถเข้าด้อมได้นะคะด้อมทอดมันปลาสวายนะคะ
และในส่วนของ ไทม์ไลน์ของมิสแกรนด์ของจังหวัดเราที่เราดูแลเนี่ยเป็นยังไงบ้างไหนบอก
ค่ะ ตอนนี้น้องก็ไลฟ์สดขายของวันละ10ออเดอร์บ้างวันก็คือเนก็พยายามแนะนำน้องๆนะคะให้อยู่ในโซเชียลบ่อยๆเพราะว่าปีนี้ค่อนข้างเดือดมากๆเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่น้องมิสแกรนด์น่านกับนครปฐมที่ขาดไปเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของโซเชียลแล้วก็การที่จะทำยังไงให้เราดูโดดเด่นและเป็นที่สนใจค่ะตอนนี้น้องกำลังไลฟ์สดเพื่อระดมทุนไปช่วยเหลือน้ำท่วมจังหวัดเชียงรายนะตอนนี้นะคะก็สมทบทุนกันได้นะคะทุกคนสามารถบริจาคได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทุนทรัพย์หรือข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะตอนนี้ก็เนทเองนะคะมิสแกรนด์น่าน 2024 ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวจังหวัด เชียงรายนะคะทางภาคเหนือนะคะที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่และก็ ชาวบ้านที่นั่นด้วยนะคะสู้ๆนะคะ
โอเคจ้าแล้วไงเราเจอกัน
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันนะคะฝากน้องเนสประกายเพชรอุมากรมิสแกรนด์น่านปี 2024 ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบา ย